ผมไม่รู้ว่าเข้าใจถูกป่ะนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้มีหลายคนเริ่มไม่ชอบกามินแล้ว หลังจากที่เธอกลับเกาหลีไป แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบไม่ตอบ ไลน์ของชาลี ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า <laughs> ใจเย็นนะฮะ คือ ผมคิดว่าเรื่องนี้ มันก็ยากอยู่ เพราะว่า เขาทั้งสองคนเนี่ย ใช้วิธีการจีบกันแบบสาธารณะแล้วออกสื่อ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แล้วมันก็วุ่นวายมากๆจริงๆแล้วมันจะยิ่งยากขึ้น เพราะว่าตัวแปรมันเยอะไปหมด ไหนจะอยู่ห่างกันด้วย ไหนจะเรื่องของภาษา ล่าสุดเนี่ยผมฟังชาลีพูดใช่ไหมที่บอกว่าเหมือนเตือนคนนั้นคนนี้ว่าเอ้ยอย่าอินมากเกินไปนะ มีการพูดถึงเรื่องความเป็นไปของ PK เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง ผมว่าส่วนหนึ่งชาลีก็อาจจะมีทั้งความผิดหวังด้วย แล้วเขาก็อาจจะพยายามทำความเข้าใจอะไรบางอย่างในเวลานั้นอยู่ ซึ่ง FC ที่รักชาลี แล้วก็รักกามินมากๆเนี่ย ก็อาจจะต้องทำใจแล้วเข้าใจเรื่องของต่างชาติต่างภาษา เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของความคิดที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วไหนยังมีบริบทที่ จริงๆผมว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกกันได้ว่าแฟนนะ คือมันอาจจะดูเหมือนแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไง เราอาจจะเข้าใจกันไปเองก็ได้นะ ส่วนตัวผมในฐานะที่ผมก็เป็นคนติดตาม แล้วก็ชอบทั้งสองคนจริงๆ ผมไม่อยากให้ คนที่กำลังคิดแบบผมอะ รู้สึก ไม่ดีโดยเฉพาะกับสองคน คือเราอะอุตส่าห์ได้พลังงานบวกจากพวกเขามาแล้วอะ ถ้าเขาไม่ได้ชอบกันอะก็ขอให้เชื่อว่าเขาอาจจะมีเหตุผล แล้วจริงๆเรื่องนี้ถ้าเป็นปกติใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะ บางทีเราไปต่อว่าเพราะเราก็รู้สึกเสียใจผิดหวัง เราก็ได้พลังงานลบกลับมา ผมว่าไม่ดีอ่ะ จริงๆแล้วเราแยกแยะเรื่องก็ได้ เราแยกแยะมันไปจะดีกว่า ต่อให้ เขามาเมืองไทย แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาทำงานได้เงินจากที่นี่ไป เราอุตส่าห์สนับสนุนเพราะอยากให้เขาเป็นแฟน หรือว่าต่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ เรื่องของความรักของสองคนจะจบไปจริงๆอ่ะ แต่ส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่าเขาก็มาทำงานอ่ะเขาก็ทำ เต็มที่เต็ม สิ่งที่เขารับผิดชอบของเขา แล้ว ถ้ามองกันแบบนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องไปต่อว่าเขาเลยนะ แล้วผมก็อยากจะบอกชาลีด้วยในมุมที่แบบ <laughs> ของผมเองอะนะ น้องอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาดูกันไปยาวๆ ก็ขอให้แบบอย่าเพิ่งไปถอดใจอะไรกันเลยนะครับ หรือถ้าเกิดผมเข้าใจผิดก็โอเคคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบนั้น แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับคนทั้งสองคน <laughs> ก็ ผมว่าวัยรุ่นด้วยแหละ ใจมันร้อนอะไรเงี้ย <laughs> อย่างผมเนี่ย ถ้าเกิดเราได้มีสิ่งเหล่านี้ผ่านเข้ามาในชีวิต มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีๆเพียงช่วงหนึ่ง จริงๆมันก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วนะ ถ้าคิดได้ จริงๆทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรคงทนถาวร ก็ย้ำว่าเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคน แล้วผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้มันก็คงจะเป็นเหมือนกับอะไรบางอย่างที่มันแค่เดี๋ยวผ่านไปแล้วทุกอย่างมันก็น่าที่จะค่อยๆมีวิธีการในการคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับ ก็รอดูเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นกำลังใจกับทั้งสองคน